ข่าวลือของ Apple Watch Series 8 ประจำปีนี้มาแล้วครับ ทรงเดิมเลย ทรงเดียวกับปีที่แล้วเลยที่จะเป็น Apple Watch 7 นะครับ แสดงว่ารุ่นที่แล้วทำไม่ทัน แต่คราวนี้มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมี Touch ID มาให้ด้วย หลังจากปีที่แล้วนะครับ เราโอ้โห เคว้งคว้างกันเลยอะ นั่งดูงานเปิดตัวของ Apple นะครับ Apple Watch Series 7 เปิดมาตุ้มแรก เฮ้ย เหมือนเดิมเลย <laughs> ทรงเดิมเลย แล้วขยับไอ้ขอบจอดำๆอ่ะ ขอบจอดำๆที่เป็น bezel ขอบหน้าจออ่ะ คือขอบจอไอ้ Apple Watch มันเป็นโค้งๆใช่ไหมไอ้เนี้ยขอบขยับขอบจอเข้าไปนะ คือถ้าวัดเป็นมิลลิเมตรนะ ไม่ถึง 1 มิลลิเมตรอ่ะ แต่ Apple สามารถพูดได้ว่าจอใหญ่ขึ้น 40% เรียกว่า ใครเคลิ้มกับคำโฆษณานี้นะ ไม่มีวัวผสมอ่ะ <laughs> นะฮะ สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับเปิดเผยความจริงออกมาพร้อมกับข่าวลือตัวนี้นะครับ เพราะว่า ข่าวลือของ Apple Watch Series 8 มันคือตัวเดิมเลย ตัวที่ลือเป็น Series 7 นั่นแหละ ที่เราผิดหวังกันนั่นแหละ อยู่ดีๆก็อ้าวออกมาเหมือนเดิม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ วันนี้ได้คำตอบแล้ว แสดงว่า Apple Watch Series 7 เนี่ย มันมีข่าวลือว่าจะเป็นทรงนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว Apple น่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ Apple ไม่สามารถผลิตออกมาได้ทัน สุดท้ายต้องมีการพลิกประมาณ 2-3 เดือนสุดท้ายนะ ผมว่าพลิก เฮ้ย ใช้ body เดิม ทุกอย่างเดิมหมด แล้วก็ทำนู่นทำนี่เสริมอะไรเข้าไปทำเท่าที่จะทำได้ มันก็เลยทำให้ Apple Watch Series 7 เนี่ยขายไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าถ้าไม่นับรวมสายใหม่สีใหม่อะไรนี้นะ คือมันเหมือนซีรีส์6เลย คนใช้ซีรีส์6ก็ไม่ซื้อใหม่แน่นอน แต่มาปีนี้เขาบอกว่าข่าวลือเดิมนะฮะ หลังจากทำไม่ทัน เราก็ใช้โครงสร้างอันเดิมมาแหละ ที่เราจะเปลี่ยนนั่นแหละ กลับมาปีนี้ ปีนี้ทัน มีเวลา 1 ปีเต็มนะฮะ มาแล้วครับ อันดับแรกคือ Apple Watch Series 8 ทรงใหม่เนี่ย หน้าปัดจะเรียบแล้ว กระจกเรียบเลยไม่โค้งโป่งงอนเหมือนเมื่อก่อนละนะครับ ก็ ขอบ body ก็จะเรียบแฟลตเลยนะครับ คราวนี้สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมานะฮะ ก็คือมีปุ่ม Touch ID นี่ คือตรงด้านข้างของ Apple Watch เนี่ย มันจะมีไอตัว Digital Crown เนาะที่เป็นเม็ดมะยมนะครับ แล้วก็มันก็จะมีปุ่มหนึ่งให้เรากด ไอ้ตรงปุ่มตรงนั้นแหละ มันจะกลายเป็น Touch ID ไปด้วยในตัว ก็คือเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงนั้นด้วย พอมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือหรือ Touch ID นะครับ เราก็จะสามารถใช้ Apple Watch นะครับ สแกนลายนิ้วมือนะฮะ ปลดล็อกนาฬิกา ยืนยันตัวตน คือมันยังมี สภาวะหลาย ๆ อย่างที่เรายังสามารถทำบน Apple Watch ไม่ได้ทั้งหมด ใช่ไหมฮะ เช่นการสแกนหรือการยืนยันตัวตนนะครับทุกวันนี้เราสามารถใช้ Apple Watch จ่ายนู่นจ่ายนี่ได้แล้ว แต่ยังต้องมีขบวนการอย่างอื่นอยู่ ยังไม่สามารถทำยืนยันตัวตนอย่างด้วยการสแกน Touch ID แบบนี้ได้ แต่พอซีรีส์ 8 มี Touch ID ขึ้นมาผมว่ามันจะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ กับ body ใหม่ด้วย คราวนี้ทำทันแล้วนะฮะ body ใหม่นี้ก็คือหน้าจอแฟลตเรียบไปเลยนะครับ ขนาดของจอยังไม่รู้จะใหญ่แค่ไหน แต่ผมเชื่อว่า Apple เนี่ยไม่ทิ้งขนาดสายเดิมนะครับ คือ Apple น่าจะคำนวณแล้วว่าถ้าใช้ขนาดสายเดิมแล้ว body มันอาจจะโค้งออกมาอีกนิดนึงนะฮะแนวกว้างนะ โค้งออกมาอีกนิดนึง วัดขนาดหน้าจอแล้วเนี่ย ใหญ่กว่าหน้าจอเดิมสักมิล2มิลนะ Apple ก็คุยได้อีก หน้าจอใหญ่กว่าเดิม 40% นะเขาทำได้เขาเก่งเรื่องพวกนี้นะฮะ คุณทิมคุกกับลูกศิษย์ของเขาเนี่ยเขาทำได้ เราก็จะได้ Apple Watch Series 8 ซึ่งมีรูปทรงใหม่แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งผมว่าปีนี้ถ้ามาทรงนี้จริงก็น่าซื้อนะครับ เดี๋ยวปลายปีเนี่ยน่าจะเปิดตัวสักประมาณกันยายนเนี่ยเปิดตัวพร้อมๆ iPhone นะฮะ ถ้าเดาไม่ผิดนะ อันนี้เดาไว้ล่วงหน้าเลย น่าจะประมาณวันที่ 14 กันยายนนะเปิดตัวก่อนวันเกิดผมวันหนึ่ง 14 กันยายน 2565 เปิดตัว iPhone 14 โอ้ย 14 กันยา เปิดตัว iPhone 14 นี่เป็นไง แล้วก็ Apple Watch Series 8 ตามไปด้วยเลยนะฮะ ส่วนใหญ่จะเปิดงานเดียวกันนะครับ เขาบอกว่างานนี้จะมีถึง 3 รุ่นครับสำหรับ Apple Watch Series 8 นะฮะ จะมี Apple Watch SE 2 Apple Watch Explorer Edition นะฮะ ซึ่ง Explorer Edition เนี่ยจะออกแบบให้มีความทนทานมากขึ้นสำหรับงานประจนภัยงาน trekking งานกลางแจ้งนะฮะ หรือว่าคนที่แบบว่า hardcore หน่อยๆ ก็จะออกแบบ body ให้แข็งแรงมากเป็นพิเศษนะครับ รอดูกันครับ ข่าวลือเดือนมิถุนายนเนี่ยผมว่ายังไม่ได้อะไรมากไปกว่าดีไซน์ สเปคและข้อมูลเรื่องของ body เรื่องของวัตถุดิบเนี่ยยังดิ้นได้อีกเยอะนะฮะ มันยังไม่ final หรอก เขาอาจจะอยู่ในห้องทดลอง prototype กันอยู่ ยังนั่งคุยกันอยู่ที่ Apple Park อยู่เลย รอดูใกล้ๆ แล้วค่อยข่าวลือทั้งหมดมันจะขมวดขมวดขมวดมาแล้วมันค่อยๆเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะ อย่าง iPhone 14 เนี่ย ล่าสุดเนี่ยในโฆษณาของ Apple Pay ก็มีภาพวาดของ iPhone น่ะเป็นลายเส้น แล้วก็มีหน้าจอที่แบบไม่มีติ่ง แต่มีรูลำโพงกับรูกล้อง ที่เป็นรูปตัว i อ่ะเป็นขีดยาวๆกับจุดกลมๆ อันนี้ก็เผลอลั่นด้วยตัวเองไปแล้ว หรือจงใจลั่นก็ไม่รู้ ก็แสดงว่า iPhone 14 ปีนี้เนี่ยสองรุ่นบนนะ อาจจะมีเป็นหน้าจอแบบนี้คือไม่มีติ่งและมีรูกับมีขีด แล้ว 2 รุ่นล่างอาจจะยังมีติ่งเหมือนเดิม ซึ่งอันนี้ก็ใกล้ความจริงขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้นะถ้านับนะเดือนมิถุนายน ผมว่า prototype iPhone นะครับมีตัวจริงออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยเขาต้องจัดการเรื่อง component ทั้งหมด แล้วก็ไปสั่งโรงงานให้เริ่มดำเนินการผลิตชิ้นส่วนในแต่ละส่วน แล้วค่อยไปเริ่มประกอบกันสักประมาณกลางเดือนกรกฎาคมตอนนี้ต้อง final แล้วเรื่อง prototype นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความจริงเพิ่มออกมาเรื่อยๆ นี่ติดตามกันนะครับ
ล้ำหน้าโชว์